ตู้กาแฟหยอดเหรียญ รุ่น COF-3 ตัวนี้จะรองรับ การใส่สินค้าได้ 3 ชนิดนะครับ สังเกตจากทางด้านหน้าจอ นะฮะ ตัวนี้จะมีแสดงนะครับ ไฟพร้อมใช้นะครับ กำลังทำงานนะครับตัวนี้ก็กำลังหยอดเหรียญได้แล้วก็แก้วหมดถ้าแก้วหมดไฟสัญญาณแดงก็จะขึ้น น้ำหมดนี่คือน้ำในแท้งนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการหยอดเหรียญนะครับมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามเหรียญที่หยอดช่องจะมีทั้งหมด3ช่องนะครับตัวนี้เป็นรุ่น COF-3 ช่องที่1เลือกสินค้าแบบที่1นะครับเครื่องดื่มแบบที่1เครื่องดื่มแบบที่2เครื่องดื่มแบบที่3นะครับอันที่ตัวนี้จะเป็นการปรับค่านะครับไว้สำหรับ ใช้ตอน ตั้งโหมดต่างๆอันนี้เป็นตัวช่องหยอดเหรียญนะครับ มาดูด้านล่างครับ ด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นช่อง ที่แก้วจะหล่นมาพร้อมกับตัวเครื่องดื่มนะครับเราจะสังเกตได้ว่า มีป้ายระวังน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนคือตัวหลักการทำงานคือแก้วนะครับมันจะเป็นแก้วขนาด60 ออนซ์นะครับหล่นลงมาเสร็จแล้วพร้อมกับผงเครื่องดื่มพร้อมกับน้ำร้อนนะครับแล้วก็รับของออกมาเสร็จก็สามารถที่จะดื่มได้นะครับ ทีนี้มาดูบริเวณด้าน โดยรอบของตัวตู้บ้างนะครับ ด้านบนตัวนี้จะเป็นตัวแท้งนะครับ สามารถที่จะใส่น้ำได้นะครับความจุของน้ำที่ใส่ไปเนี่ยนะครับ จะสามารถใส่ได้คราวละ5ลิตรนะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมี boiler สำหรับต้มน้ำนะครับทำให้น้ำเดือดอยู่ตลอดเวลาบริเวณด้านหลังตู้ครับ ที่เราจะสังเกตได้ก็คือจะมีตัวนี้ฮะ ตัว พัดลมครับ นะครับสามารถที่จะ ดูดตัว พัด ความชื้นข้างในนะครับ มีตัวฟิลนะครับ ด้านนี้ฮะ ตัวฟิลนะครับเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับด้านนี้ฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวท่อสำหรับเทน้ำทิ้งเดนน้ำทิ้งออกได้ นะครับ <coughs> ต่อมาเรามาดู สินค้าตัวด้านในบ้างนะครับเปิดกุญแจเข้า นะครับกุญแจล็อกข้างใน พอเปิดมาด้านในจะเห็นตัวช่องหยอดเหรียญครับ ช่องเหรียญตัวนี้จะรองรับเฉพาะเหรียญ5บาทนะครับตัวนี้จะมีตัวเซ็นเซอร์แล้วก็มีกระบอกรับเหรียญ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว slack สำหรับใส่แก้วน้ำใส่ได้คราวแล้ว ประมาณ60แก้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่สำหรับใส่ผงเครื่องดื่มนะครับชนิดที่ 1 2 แล้วก็3นะครับสามารถที่จะถอดออกมานะครับ ตัวนี้แกนข้างในจะเห็นมีเกลียวนะครับเอาไว้สำหรับคนเครื่องดื่มนะครับไม่ให้มันติดกันนะครับเปิดฝาแล้วก็ใส่เท่านั้นเอง ส่วนข้างในนี้มันก็จะมีแกนหมุนนะฮะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยที่อยู่ด้านในจะถูกหมุนอยู่ตลอดเวลาไม่ทำให้แข็งตัวนะครับ ข้างหลังตัวนี้ก็จะเป็นตัวแท้งน้ำนะครับที่ใส่เข้ามานะครับ เครื่องตัวนี้จะเห็นสังเกตได้ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับแทบจะทั้งนั้นเลยเพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ ช่องด้านนี้จะเป็นช่องตัวมิกเซอร์ครับจะเป็นตัวผสมนะครับ ระหว่างน้ำร้อน อันนี้จะเป็นผงเครื่องดื่มนะครับเวลาหลักการพอเราหยอดเหรียญเสร็จเลือกแล้วนะครับผงเครื่องดื่มตัวนี้มันก็จะลงมาครับ จ่ายลงมานะครับ ลงมาแล้วก็ผสมกับน้ำร้อนครับตามสายในท่อนี้แล้วก็ออกมานะครับจะเชื่อมกับด้านหน้า นะครับ ออกมากับตรงแก้วด้านหน้านี้นะครับพอดีกัน นะฮะทีนี้มาดูด้านในครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวฮีเตอร์นะครับตัว setup นะครับ cleaning ตัวนี้ก็คือสำหรับล้างหัวจ่ายนะครับแล้วก็ตัว test ครับก็คือทดสอบ ระบบแก้วนะครับด้านล่างก็จะมีตัวถาดรองสำหรับน้ำที่6นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบภายใน นะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็ลองปิดดู โอเค นี่ก็ เป็นตัวรุ่น COF-3 นะครับ